คุณฟังก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
นิ่มไหมจ๊ะเธอรถ
อาจจะแค่พอท้วม
นิ่ม
เพราะว่าพออายุมากขึ้นเนี่ย
ไม่ง่วงด้วยวันเนี้ย
กระบวนการเมตาบอลิซึมก็จะน้อยลงนะ
ไม่ง่วงเลย นั่ง
ตาโตนกเลย
คะความท้วมก็จะเข้ามาแทนที่
ถนนก็สวยสีเหลือง
ความโปร่ง นะคะสุขภาพร่างกายก็จะมีเนื้อมากขึ้น
รถเสียเปิดไฟพามาเงี้ย
นิดนึงไม่เป็นไร นะคะ ก็ถือว่าดูมีสง่าราศีแต่บางคนเนี่ยมันมากขึ้นไปเป็น2เท่า 3เท่านี่มันเกิน
ไม่ไปทั้งนั้น จะให้ดู ต้นไม้ เห็นไหม
limit นะคะ
ดอกราชพฤกษ์
ก็ลองดูนะคะพินิจพิจารณาและก็ไตร่ตรองดูนะคะว่า
เหลืองอร่าม พระทองอุราจะต้นเตี้ยเตี้ยกว่านี้
วันนี้ถ้าเผื่อว่าคุณมีเวลาเนี่ย
และเหลืองจะ
คุณจะดูแลตัวเองแบบไหน
เหลืองสดกว่านี้
คุณอยากจะให้ตัวเองเป็นแบบไหนนะคะ
นี่เหลืองอ่อนๆเขาเรียกว่าดอกราชพฤกษ์
และคุณต้องการอะไรวันนี้เพื่อที่จะให้ร่างกายของคุณแข็งแรง แล้วก็มีความสุขกับวันข้างหน้าที่กำลังจะมาถึงนะคะ
วันนี้พาน้อง
If tomorrow never comes นะคะ
จูเนี่ยร์ มาไหว้พระ นครปฐม
ถ้าวันพรุ่งนี้ไม่มีคุณจะทำอะไรจุดๆๆๆนะคะแต่คุณเราไว้กินกล่องสีเขียวค่ะตอบโจทย์วันนี้นะคะเพื่อความสุขในวันที่ดี
มุ่งหน้าทางเหนือแล้วกลับรถ
แล้วก็วันต่อๆไปของคุณให้เซลล์ของคุณได้แข็งแรง
นะ
แล้วก็มีความสุขกันนะคะ
ทางเหนือแล้วขับรถไปไหน
ผู้ฟังอยู่กับสุขภาพกับเสียงเพลงนะคะช่วงนี้
ก็เมื่อกี้เราจะเลยทางเลี้ยว
กับ เรื่องราวของความสุขที่มอบให้